แล้วการที่พระเจ้าปล่อยให้คนที่ใช่ไปรักกับคนที่ไม่ใช่มันใช่เหรอวะ
ออกฉายไปทั่วประเทศแล้วค่ะสำหรับภาพยนตร์เอาใจวัยรุ่นนะคะอย่าง OMG รักจังหวะผิดจังหวะ ที่ได้ผู้กำกับและนักแสดงมากฝีมือ
พระเจ้าจะจับ moment นี้
ถึงแม้จะลงสนามจอเงินครั้งแรกอย่างพงศ์ ฐิติพงศ์ สกาย วงศ์รวี และจูเน่ เพลินพิชญา แต่กระแสตอบรับนี่นะคะ กลับดีเกินคาดค่ะ เคมีของพระนางเข้ากันจนหลายคนยกให้เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการ อีกทั้ง 3 คนยังเผยว่าการทำงานครั้งแรกก็มีความกดดัน แต่พอทำไปเรื่อยๆ ก็เปลี่ยนเป็นความสนุกที่ได้ร่วมทางไปด้วยกันค่ะ
ทำท่าน่าสงสาร
ตอนแรกที่จะได้ทำกดดันนะครับ แต่ว่าพอเหมือนได้ทำจริงๆก็รู้สึกสนุกมากกว่า
ครับ
รู้สึกสนุกแบบร่วมทางกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
สองนักแสดงกับการกำกับสองนักแสดง
อ๋อทำงานง่ายมากเลยครับ ผมสนุกมากเลย เขามี input ให้ผมแบบเยอะมากเลยครับคือเหมือนเราทำการบ้านไปด้วยกันแล้วเหมือนแบบช่วยกันหาว่าเอ๊ะตัวละครตัวนี้ควรจะถ่ายทอดยังไง
ครับ
ก็แบบราบรื่นดีเลยครับ ระหว่างทางก็คือ เหมือนโตไปด้วยกันเลยเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วยกันหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ผู้ชมที่เข้าลงไปจะได้รับอะไรจากสิ่งที่เราถ่ายทอด
เรื่องนี้เราก็อยากจะเล่าชีวิตมนุษย์ คนหนึ่งเหมือนแบบว่าพอคนเข้าไปดูจาก feedback ที่ได้ยินมานะครับก็จะเห็นว่า หลายๆคนก็เหมือนเห็นภาพตัวเองอะมาแทนตัวละครเหล่านั้น เหมือนมายืนอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็จะแบบมีคนในความทรงจำของเขาอะลอยมาเหมือนมันคือความ relate กันแหละ ใช่ครับทั้งในมุมของ เพื่อน แฟนคนรักครอบครัวใช่ครับเหมือนภาพต่างๆมันย้อนกลับมา
จากกระแสก็ดู มีหลายคนมีความคิดแบบ หลากหลายมากเลยค่ะแล้วก็มีหลายคนที่แบบ เหมือนที่พี่สกายบอกคือมาแชร์ในมุมของประสบการณ์ชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากที่เขาเหมือนอินไปกับหนังของเราแล้วเหมือนทำให้เหมือน มีคนดูที่บอกว่าหนังของเราเหมือนกลายเป็นเพื่อนของเขาอะไรเงี้ยใช่ค่ะหนูค่อนข้างดีใจที่แบบว่าคนอินแล้วก็แบบรู้สึกว่าหนังเราสามารถเข้าถึงเขาได้แล้วก็ทำให้เกิดการ ถกเถียงกันนะคะที่มันแบบ พูดถึงความเป็นมนุษย์มากๆอะไรเงี้ยจากประสบการณ์ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
คุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ